สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเราจะมาทัวร์หรือแนะนำห้องปฏิบัติการและห้องทดลองเกี่ยวกับคณะวิทย์กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ จะมีใครบ้างรอดูเลยค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปทัวร์นะคะ เราก็มารู้จักกับคณะวิทย์ของเรากันให้มากขึ้นนะคะ คณะวิทย์ของเรานะคะ มีชื่อเต็มว่าคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ Faculty of Science and Technology ค่ะ วิสัยทัศน์เป็นคณะชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและคุณธรรม เพื่อพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล ปรัชญา เน้นคุณธรรมนำวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า พัฒนาท้องถิ่น อัตลักษณ์ เป็นคนดี มีทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ เป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล
ซึ่งในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 4 หลักสูตร 15 สาขานะคะ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งที่พี่ยืนอยู่นะคะ นี่ก็คือตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ หรือว่าตึก 73 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นตึกที่สร้างใหม่นะคะ ข้างในมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น 6 นะคะ ซึ่งชั้น 6 ก็จะประกอบไปด้วยห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องเครื่องมือนะคะ ซึ่งในแต่ละห้องนะคะก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกับการทำแลบห้องเครื่องมือ และห้องเกี่ยวกับการทดลองเคมีค่ะ รวมไปถึงหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตเคมีค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรน้องใหม่ของเราค่ะ ห้องปฏิบัติการพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ห้องเรียนเฉพาะทางจะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนห้องวิจัยนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นที่ 5 นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องปฏิบัติการสำหรับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพ และสาขาวิชาชีววิทยาค่ะ
และนี่นะคะก็คือชั้นที่ 4 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องเรียน ห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งห้องปฏิบัติการของเรานะคะ ก็จะมีดินน้ำอากาศเสียงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงของเสียนะคะ และสุดท้ายนะคะ คือห้องวิจัยค่ะ
ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นที่ 3 นะคะ โดยทางชั้นนะคะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ โดยนะคะจะมีการเรียนการฝึกปฏิบัติของสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ และรวมไปถึงสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และหลักสูตรน้องใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันตรงหน้าตึกศูนย์เครื่องมือกลางนะคะ ถือเป็นอีกอาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียน การทดลอง และการปฏิบัติการต่างๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งข้างในจะมีอะไรที่สำคัญนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงที่หน้าห้องปฏิบัติการของสาขาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่จะเป็นยังไงนั้นตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะคะ เป็นห้องเรียนของวทบฟิสิกส์และคบฟิสิกส์ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าห้องปฏิบัติการทางด้านชีววิทยา ทั้งพืช สัตว์ สิ่งมีชีวิต จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องปฏิบัติการของหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตของสาขาวิชาเคมีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงหน้าตึกเทคโนโลยีชีวภาพ หรือเรียกสั้นๆว่าตึกไบโอนะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีห้องเครื่องมือ ห้องบรรยาย ห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น การเลี้ยงเชื้อของสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งข้างในจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องปฏิบัติการของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและสปา ซึ่งข้างในนั้นก็จะมีการทำทรีทเมนต์ผิวหน้า ผิวกาย การอบซาวน่า และการดูแลคุณแม่หลังคลอดค่ะ ซึ่งข้างในจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือตึกคหกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องรู้สึกหิวค่ะ เพราะจะได้กลิ่นทั้งของอาหารและขนมค่ะ ซึ่งข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปรอชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะคืออาหารจากที่รุ่นพี่คหกรรมศาสตร์ทำขึ้นมานะคะ จะเป็นยังไงหรือขั้นตอนยังไงไปรอชมกันเลยค่ะ ซึ่งข้างในนี้นะคะจะประกอบไปด้วยห้องแลบยุโรป ห้องแลบอาหารไทย อาหารเบเกอรี่ค่ะ และห้องสำนักงานฝึกปฏิบัติการอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะและทัวร์ของเรานะคะก็ได้มาอยู่ที่หน้าตึก 8 ของคณะวิทย์นะคะ โดยตึกนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนแล้วก็ห้องปฏิบัติการของทางหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน และก็ยังมีห้องเรียนนะคะสำหรับสาขาวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วยค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะทัวร์ของเรานะคะก็ได้มาอยู่ในห้องเรียนของสาขาวิชาคณิตศาสตร์ บรรยากาศภายในห้องเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่หน้าห้องปฏิบัติการของสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นจุดนะคะที่กำลังจะสร้างรพสตจำลองของทางหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ยังมีสาขาวิชาน้องใหม่ของเรานั่นเองค่ะ คือหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตค่ะ สาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรเพื่อความยั่งยืนค่ะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการเกษตรนะคะ น้องๆเคยได้ยินคำว่า Smart Farm ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนที่นี่แล้วล่ะค่ะ เน้นคุณธรรมนำวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า พัฒนาท้องถิ่น และนี่คือทั้งหมดของเรานะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอบคุณค่ะ